สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง MUTELU อยู่ที่อาสมบารมีพ่อแก่ สำนักอาจารย์คมไตรเวทคนจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณบุรี สำนักอาจารย์คมตั้งอยู่ที่ทางเข้าพระพุทธรูปใหญ่ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นเศียรพ่อแก่ ที่อาจารย์คม ประดิษฐานไว้ที่สำนักนะครับ อันนี้นะครับภายในสำนักอาจารย์คมก็จะมี เครื่องสักการะสิ่งมงคลประดิษฐานไว้นะครับ วันนี้ช่อง MUTELU จะพามามู เครื่องรางโบราณที่ใช้เสริมวาสนาบารมี อย่างที่เห็นนี่นะครับ ลักษณะที่เราเห็นนี่ก็มี บ่วงนาคบาศงูกินหาง แล้วอันนี้เป็นบ่วงนาคบาศนะครับ เป็นของโบราณอายุนับร้อยปีนะครับ ที่อาจารย์คมสะสมไว้นะครับ แล้วก็มีเครื่องรางที่เรียกว่าอุติงอุติงคืออะไร เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คมนะครับ การถือเครื่องรางแบบนี้นะครับ บ่วงนาคบาศงูกินหาง ไม่ได้เกิดขึ้นในยุคเรานะครับ เกิดขึ้นเมื่อยุค หลักร้อยปีเลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องรางที่อาจารย์คมสะสมไว้นะครับ ไม่ได้แบ่งปันนะครับ ทางช่องก็จะมาอธิบายให้ความรู้นะครับว่า อะไรคืออะไร สิ่งที่เรา ไม่มีไม่เคยเห็นมีอยู่บ้านแต่ไทยเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คมกันนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันวันหนึ่งเราเวียนว่ายเวียนวนอยู่ตรงนี้
อืม
อาจารย์เวียนวนอยู่ตรงนี้นานไหมวันทั้งวันไหม
ก็ทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนละ
ครับ
อย่างดีก็ออกไปเดินไปที่เรือนใหญ่
ครับ
แล้วก็กลับมานั่งที่เดิม เข้าศาลา เวลามีแขกมาหาหรือว่ามาถ่ายรูป
ครับ ครับ
อยู่แค่นี้แหละ ชีวิตวนอยู่แค่นี้
เวียนวนอยู่แค่นี้
นอกจากช่วงไหนถ้ามัน ว่างๆก็จะไปเดินออกกำลัง เดินวนรอบ
ครับ นี่นะครับ อาจารย์ครับพูดถึงเครื่องรางนี้ มีมากมาย
มากมาย แล้วโดยเฉพาะเรื่องเครื่องรางมีทุกชาติพันธุ์
ครับ ครับ
ผมเป็นคนชอบศึกษา เมื่อคนชอบศึกษาเนี่ยเราก็ต้องพยายามศึกษาให้มันลึกที่สุด
ครับ
นะ แม้กระทั่งฝรั่งยุโรปมีหมดแหละ รัสเซีย นะ แล้วก็ไอแลนด์เนี่ย ผมได้เห็นหมด เขามีเครื่องรางทั้งหมด
เขามีคติความเชื่อเรื่องเครื่องรางเรื่องวัตถุมงคล
ใช่ ใช่ มีหมดแหละ
ไอ้ที่เราชอบดราม่าเราเหลวไหลนะครับ ประเทศที่เขาเจริญแล้ว หนักกว่าเราอีก
ที่พวกความรู้สั้นกว่าหางอึ่ง
ครับ
ผมไม่อยากพูด นะ ผมนะผมไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ศึกษาผมจะไม่พูด
ครับ
นะ แล้วผมพูดผมไม่กลัวใคร
ครับ
มันกล้าโต้กูไหมล่ะ
ครับ
นะไอ้ประเภทที่ออกมาดราม่าโน่นนี่นั่นน่ะ ความรู้ยังน้อยนะ
ครับ
ผมเห็นมาเยอะนะ แล้วผมพยายามศึกษาพอผมเห็นเครื่องรางแปลกๆพวกผมก็จะถาม นะบางทีคนรัสเซียนะเอามานะ แ
ลูกค้า
ต่พอเราถามเนี่ยเขาบอกของไอร์แลนด์ไม่ใช่ของผม นะ
อ่า
ก็แสดงว่ายุโรปเนี่ยหลายประเทศเขาก็มีเครื่องรางของเขา
ครับ
บางทีก็ถามมันเครื่องรางนี้มันจะเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับสุขภาพก็มีนะในความเชื่อเขานะเกี่ยวกับความรักก็มี
ครับ ครับ
แล้วเกี่ยวกับป้องกันสิ่งชั่วร้ายก็มี
โชคลาภก็มี
มีหมดมีเหมือนกับเรานี่แหละคติความเชื่อเหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่ว่ามันแตกต่างกันไปแค่นั้นเองนะ
ครับ
เครื่องรางรูปลักษณ์เครื่องรางแตกต่างกันไป
ครับ
มีทุกชาติพันธุ์ เอาแค่เอเชียอาคเนย์ของเราเนี่ยไทยมีลาวมีเขมรมีพม่ามี
ครับ
เวียดนามมันก็มีนะ แม้กระทั่งของมุสลิมเขามีทั้งนั้นแหละ
แต่เขาเปิดเผยบ้างเขาอาจจะเปิดเผยแต่เราไม่ได้เรียนรู้
มีทั้งนั้นเป็นความเชื่อที่
ครับ
มันไม่สามารถที่จะลบล้างได้หรอกถึงจะมีศาสนามากี่ศาสนานะ
ความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้ถูกถ่ายทอดไม่ได้มีการถ่ายทอดเป็นเรื่องราวเหมือนศาสนาแต่คนไม่ลืม
ไม่มีทางเลย แต่คนไม่ลืมมันอยู่ในสายเลือด
ครับ ครับ
ความเชื่อเรื่องสิ่งเร้นลับสิ่งอาถรรพ์พลังความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนั่นมันเป็นความเชื่อที่มันมีอยู่ในสายเลือดนะไม่มีทางที่จะลบล้างได้
ครับ
นะ บรรดาผู้ที่พยายามจะมาลบล้างเรื่องความเชื่อแบบเนี้ยคือพวกที่ จะใช้คำพูดยังไงดีล่ะ ก็ มันสืบสานมาตั้งไม่รู้กี่พันปีมันยังลบล้างไม่ได้
เป็นวิชานะครับไม่ใช่อวิชชา
เอากันง่ายๆเลยนะ ตั้งแต่สมัยแผ่นดินพุกามนะตั้งแต่พระเจ้าอโนรธากษัตริย์ในอุดมคติพม่า กษัตริย์องค์นี้ทรงนับถือศาสนาพุทธเนี่ย มากที่สุด แล้วพยายามจะทำให้ประชากรของชาวพุกามซึ่งพม่าโบราณนะยังไม่เป็นพม่าเป็นพุกามอยู่ มันจะมีอมรวดีศรีเกษตรพุกามนะ พระองค์เนี่ยนับถือศาสนาพุทธมากๆเลยพยายามจะทำให้เป็นพุทธบริสุทธิ์ให้ได้ ซึ่งในยุคนั้นน่ะคนพม่าเขาก็นับถือผี
นัด
นะนับถือนัดต่างๆเยอะแยะไปหมดนะแล้วบรรดาศาลของนัดเนี่ยอยู่ทั่วเมืองเลย
ครับ
แต่พระองค์ก็ทำไม่ได้นะอโนรธานี่พระราชอำนาจที่มากมายมหาศาลนะ
ครับ
ก็ยังไม่สามารถจะทำได้สุดท้ายทำได้แค่ย้ายศาลนัดต่างๆไปรวมกันไว้ที่เขาโปปาที่เดียวทำได้แค่นั้น
แล้วก็อะไรนะจัดระเบียบนัด
แต่ระเบียบนัดใหม่
ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่
ครับ
แล้วสุดท้าย ก็ลามกลับมาเหมือนเดิมมาแหละ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้มาล้อมอยู่ที่ชเวดากองเลย
ครับ
<laughs> ผีนัดต่างๆมาล้อมอยู่ที่ชเวดากอง
ครับ ถ้าใครไปพม่านะครับไปเรื่องเขาการนับถือของผีเนี่ยเขาเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่
เป็นวัฒนธรรมชาตินะครับไม่ใช่แบบธรรมดา
ใช่ จริงๆแล้วมันไม่ได้เสียหายอะไรเลย
ครับ
การนับถือผีนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยมันไม่ได้เสียหาย มันไม่เคยทำให้บ้านเมืองวุ่นวายนะการนับถือผีจะบอกให้
ใช่ครับ ไทยเนี่ยมีนับถือผีบางแต่ไทยทรงดำนับถือผีเยอะไหม
ก็นับถือผีทุกครอบครัวแหละแต่มันเป็นผีบรรพชน
ครับ ครับ
คำว่านับถือผีเนี่ยคุณต้องแยกแยะ ที่เขาเรียกกันมันใช้แค่ภาษาคำสั้นๆ
ครับ
แต่โดยส่วนมากแล้ว 80% คือนับถือผีบรรพชนของตนเอง
บุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว
บุคคลที่ล่วงลับไปแล้วคือโคตรเหง้าศักราชปู่ย่าตายายเรา
ครับ
นั่นมันคืออะไรกตัญญูกตเวทีแล้วมันเสียหายตรงไหน
ครับ
นะ เราไหว้พ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายของเรานะเราเซ่นไหว้ก็ดีบูชาก็ดีมันเสียหายตรงไหนล่ะ
ครับ
แม้แต่พุทธเจ้าก็สรรเสริญนะเรื่องนี้นะไอ้เรื่องการไอ้กตัญญูกตเวทีเนี่ยนะ คุณต้องทำความเข้าใจกันให้มันดีนะคือคุณจะไปเรียนแต่เปลือกสินะไปศึกษากันแต่เปลือกแล้วก็คิดว่าตัวเองฉลาดมากแล้ว นะอย่างคนจีนคนเจินนั่นแหละเขาไหว้เนี่ยเขาไหว้บรรพชนนะ แต่เขาเรียกว่าไหว้เจ้าไหว้เจ้าเนี่ยไอ้ไหว้เจ้าเนี่ยไม่ใช่คนจีนเรียกเราเนี่ยคนไทยเนี่ยเสือกไปเรียก
เรียกว่าเขาไหว้เจ้ากัน
ใช่
แต่เขาไห
หาว่าเขาไหว้เจ้าเขาไหว้บรรพชน
ว้ผี ไหว้ผีบรรพบุรุษไหว้ผีบรรพ
ใช่พอถึงเทศกาลสำคัญสำคัญนะขึ้นปีใหม่หรือเทศกาลศาสตร์จีนหรือเชงเม้งเนี่ย
ครับ
นั่นเนี่ยเขาไปไหว้บรรพชนไประลึกนึกถึงบุญคุณของบรรพชน แล้วทีนี้เขาก็เลยถือโอกาสไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรไปพร้อมด้วยแต่จริงๆเขาตั้งใจไหว้บรรพชน
ครับ ไม่ได้สูญเปล่าไปไหนนะครับเพราะว่าทำให้มีการรวมญาติทำให้เกิดประเพณี
โอ้โห
ทำให้เกิดธุรกิจยึดบานตะไทยเลย
กา รนับถือผีเนี่ยทำให้ก่อเกิดอะไรรู้ไหมความสามัคคีปรองดอง
ครับ
นะสามัคคีปรองดองจริงนะนับถือผีเนี่ย
คืออย่างนี้อาจารย์ผมไปนะ
อืม
ผีปู่ตา ในภาคอีสาน
อืม
พอถึงวันไหว้ผีปู่ตานู่นปู่ตานี่นะครับเขาไปเองโดยไม่ต้องนัดหมายและกลับทุกคน
ไม่ต้องนัดหมายเขาจะจำไว้เลยนะแต่ละปีเนี่ยขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำ
ครับ ครับ
ทุกหมู่บ้านเป็นอย่างนี้หมดเขาจะไปกันด้วยจิตใจศรัทธาไปด้วยความยินดี
ครับ
ไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องไปตามไม่ต้องเอาซองไปแจกอะไรทั้งสิ้น
ไม่ต้องเกณฑ์คนไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเขาไปกันเองเขาไปด้วยศรัทธาแล้วจะเป็นแบบนี้ทุกหมู่บ้านเขาจะจำกันได้เลย
ครับ ครับ
มันเหมือนหน้าที่ของเขา
ครับ
นะ เอาลองวัดมีงานดิ
ต้องประชาสัมพันธ์
ถ้าไม่เรียกไม่ประชาสัมพันธ์ไม่ตามไม่อะไรเขาจะไปกันไหม
ไม่ขึ้นป้ายไม่ไปไม่รู้
ไม่ไป ขึ้นป้ายก็ไม่ไปถ้าไม่เชิญน่ะ
แต่อัน ครับแต่อันนี้ไม่ต้องขึ้นป้าย
ไม่ต้อง
พอรู้ว่ากี่ค่ำกี่ค่ำเดือนไหน
ฉะนั้นเรื่องผีเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีจริงๆแล้วมันก่อเกิดความสามัคคียงใยเหนียวแน่น นะไม่ว่าจะนึกถือผีอะไรก็ตาม นะและโดยเฉพาะอย่างผีบรรพชนของคนไทยดำเนี่ย เวลาถึงเวลาเซ่นผีเนี่ยญาติพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดไกลแค่ไหนเขาก็ต้องมา
อาจารย์นี่เข้าฤดูกาลยัง
ก็เนี่ยก็เริ่มกันแล้วแหละเริ่มเซ่นผีเข้าใหม่กันแล้ว
เริ่ม ไอ้ผีเข้าใหม่ก็เหมือนกับภาคอีสานก็มีทำบุญเข้าใหม่
ใช่
ลักษณะเดียวกัน
ลักษณะเดียวกันแหละ
ครับ
พอได้ข้าวปลาอาหารใหม่ก็จะเอาข้าวใหม่นั่นแหละมาเซ่นผีบรรพชนก่อน
ครับ
ให้ผีบรรพชนปู่ย่าตายายได้กินก่อนนะ ถ้าเป็นอย่างจีนเนี่ยเขาจะไหว้ฟ้าดิน
ครับ
นะเขาจะเอาพืชผลเนี่ยที่ครั้งแรกที่ได้มาเนี่ยเอามาไหว้ฟ้าดินก่อนมันอันเดียวกันนั่นแหละ
ครับ อันนี้เราจะมาคุยถึงเครื่องรางโบราณ
อืม
ที่เสริมวาสนาบารมี
อืม
อาจารย์ไปไอ้เครื่องรางโบราณนี้อาจารย์ศึกษาทุกชาติอย่างที่บอกไว้
ศึกษาทุกชาติทุกภาษาผมให้เกียรติทุกชาติทุกภาษา ให้เกียรติทุกศาสนาด้วย
คนไทยที่ไปต่างประเทศนะครับคุณไปศึกษาเรื่องนี้ถ้าผมมีโอกาสไปนะครับก็จะไปศึกษาเรื่องนี้
นะ ผมไม่ว่าผมจะไปประเทศไหนก็ตาม
ครับ
ผมจะศึกษาทั้งหมดเลยศึกษาอุปนิสัยใจคอของประชากรแต่ละประเทศถึงกฎระเบียบนะ ถึงความเป็นอยู่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งแนวคิดของคนแต่ละประเทศ ผมไม่ใช่แค่ไปแบบทื่อๆไปเที่ยวหรือไปหาตังอะไรผมไม่ใช่อย่างนั้น
แต่ผมเคยไปอเมริกามาครั้งนึง
อืม
ไอ้ที่มหาลัยออกฟอร์ด นี่เขาต้องไปลูบตีน
อืม
คนที่ก่อตั้งมหาลัยจนตีนนั้นสึกเลย
อ่า อืม
เพราะว่าใครว่าใครได้รูปตีนก็จะได้กลับมาอีกหรือเรียนจบ
อืมก็ถือว่าเป็นความกตัญญูนั่นแหละจริงๆอ่ะเป็นการแสดงความกตัญญูอีกแบบหนึ่งเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ แล้วก็ถ้าใครเห็นรูปหล่อที่เจดีย์ชเวดากองหรือที่พม่านะครับ
อืม
ที่เป็นทองเหลืองไอ้ที่เป็นเนื้อ
สำริด
สำริด
อืม
ที่เขาขนมาจากบ้านเราไปเนี่ย
เอาไปจากอยุธยา
รูปกันซะเป็นเครื่องรางของขลังไปเลย
เออมันแพรบเลยแหละนะ
บางเลยครับจะรูปจนบางเลย
เออนั่นแหละ
ครับ
เราปล้นเขมรมาพม่าก็มาปล้นเราไปอีกต่อนึงถือเป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรหรอก
ครับ เขาปล้นไปนับถือนะครับไม่ปล้นไปเหยียดหยาม
อืม เออ
นับถือยิ่งกว่าเราอีก
เออเขาไปไว้ที่ชเวดากองใช่ไหม
ครับ นี่เอาอันนี้อาจารย์ไปเจอจากตอนไหนครับ
อันนี้เป็นของไทยใหญ่ทั้งหมดเลย
ครับ
ของไทยใหญ่ทั้งหมดนะ
เฮ้ยแสดงว่าไทยใหญ่นับถือพญานาค
ตระกูลไตทั้งหมด
ครับ
ชาวไต ถ้าปัจจุบันเรามาเรียกว่าลาว
ครับ
ก็เอาถ้าให้ผู้เข้าใจง่ายก็คือตระกูลลาวทั้งหมดก็แล้วกันลาวทั้ง12เผ่าพันธุ์หรือไตทั้ง12เผ่าพันธุ์นับถือพญานาคทั้งหมดเพราะตำนานพญานาคเกิดจากลาวไม่ได้เกิดเพราะคนไทย
ครับ ครับ
เกิดจากลาวนะแล้วตำนานนี้สืบสานกันมานับพันพันปี เพราะแหล่งดั้งเดิมพญานาคอยู่ที่หนองแส
ครับ
นะหนองแสก็อยู่โน่นแหละคุณ ยูนนานคุนหมิงโน่นแหละหนองแสนะ
ครับ
เดิมนะพญานาคสองตนอยู่กันที่นั่นนะอยู่หัวหนองท้ายหนองหนองแสมันหนองใหญ่
ครับ
นะ แล้วก็มีข้อตกลงกันว่า ถ้าได้อาหารอะไรมาต้องแบ่งกันคนละครึ่ง
ครับ
อันนี้เป็นข้อตกลงของพญานาคทั้งสองตนนี้ ก็อาศัยอยู่ที่หนองแสนี่ไม่ยาวนานแหละนะ ทีนี้พอได้สัตว์อะไรมาก็ตามก็แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันแล้วทีนี้พญานาคอีกตนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้หรอกเขามีชื่ออยู่หรอกทั้งสองตนนี่แหละ
ครับ ครับ
ไปได้เม่นมา
เม่น มีคนแหลม
โอ้ขนแหลมขนใหญ่นะ ถลกหนังเม่นเสร็จนั่นเสร็จก็เอาไปแบ่งให้อีก <laughs> หน้าอีกตนหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่อยู่อีกหนองอีกท้ายหนองอะนะ
ครับ
แบ่งครึ่งกันตามสัญญา พอรับไปเสร็จที่นี้ไอ้หลานพญานาคตนเนี้ยไปเห็นขนเม่นเข้า
ครับ
นะ ไปเห็นขนเม่นเข้าขนมันใหญ่ยาวขนาดเนี้ย ตัวมันจะต้องใหญ่มากๆ แต่มันเอามาให้เนี่ยตัวนิดเดียว เนี่ยแสดงว่ามันไม่ซื่อไม่รักษาสัญญาแล้ว
อันนี้เป็นตำนานนะครับเป็นตำนาน
<laughs> เป็นตำนาน
ครับ
ก็เลยเกิดถกเถียงกันขึ้นไอ้ทางโน้นก็บอกว่ามันไม่ใช่ตัวมันเท่านี้แต่ขนมันเท่านั้นอีกฝ่ายก็ไม่เชื่อก็ดูช้างที่ตัวขนาดนั้นขนมันยังไม่ขนาดนี้เลย
ครับ
นะ ก็เลยต่อสู้กันทีนี้เกิดการต่อสู้กันสะเทือนเลื่อนลั่นไปหมดเลยทีนี้ จนกระทั่งเทพารักษ์ที่รักษาหนองแสอยู่นั้นรำคาญ ไม่ให้อยู่แล้วขับพญานาคทั้งสองตนนี้ไม่ให้อยู่ให้ออกไปอย่างเงี้ย
ครับ
สองตนนี้ก็เลยต้องออกจากหนองแสมานะ ทีนี้ก็ตอนเลื้อยมานะอกมันก็คูดแผ่นดินเรื่อยมากลายเป็นแม่น้ำนั่นไง แม่น้ำชีแม่น้ำมูลอะไรนะ
ครับผม
นะ มูลนาคกับชีไวยนาค
ครับ
จำได้แล้ว
ครับ
มูลนาคเนี่ยเอาอกไถดินมาเรื่อยมาจะมาลงน้ำโขงเนี่ย
ครับ
ก็เลยกลายเป็นแม่น้ำมูล
ครับ
มูลนาคไอ้ชีไวยนาคนี่เขาอกไถมาเป็นแม่น้ำชี
ครับ
เป็น
คือตำนานเนี่ยนะครับมันต้องมีเป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาจน
ใช่ แล้วก็โดยเฉพาะ
จะมีหรือไม่มีไม่รู้นะครับแต่เป็นตำนานหลายๆเรื่องตรงกัน
อย่างเวียงจันทน์เนี่ยก็สร้างโดยพญานาค7 ตนนะ
ครับ
ศรีสัตนาคณหุตนะเวียงจันทน์เนี่ยสมัยก่อนนะชื่อเดิมนะศรีสัตนาคณหุ
ครับ ครับ
ศรีสัตตะสัตตะก็7นาคะ
ครับ
นาคทั้ง7นะ พิทักษ์รักษาและสร้างเวียงจันทน์ขึ้นนะมันจึงเกิดตำนานนาคแม่น้ำโขง มันมีที่มาที่ไปของมันฉะนั้นชนเผ่าไตตั้งแต่อยู่ที่ยูนนานหนองแสนั่นแหละเขาก็เชื่อเรื่องพญานาค
ตามริมแม่น้ำโขงทั้งสองฝั่งเชื่อหมดเลย
ใช่เชื่อทั้งหมดนะแล้วทีนี้มันก็แพร่เข้าสู่คนไทยมาถึงภาคกลางภาคกลางเราเนี่ยจึงได้เชื่อพญานาคตามลาว
ครับ ครับ
เชื่อตามลาว
ที่เห็นนี่มีอะไรบ้างครับ
อ๋อเครื่องราง
เอาอันใหญ่ก่อนจ้ะ
อันใหญ่เลยนี่คือนาคบาศ
อันนี้ทำจากอะไร เนื้ออะไร
อันนี้เขี้ยวช้าง
เขี้ยวช้างไม่ใช่งาช้าง
ไม่ใช่งาเป็นเขี้ยว
เป็นเขี้ยวช้าง ครับเขี้ยวช้าง
อันนี้เป็นเขี้ยวช้างอันนี้เป็นไม้มงคล
ครับ ไม้มงคล
ไม้มงคลตามที่คนไทยใหญ่เขาเชื่อถือนะ
ครับ
เพราะงานพวกนี้100 ปีขึ้นไป
ครับ
ไม่ต่ำกว่า100 ปีแน่นอนนะ
ครับ
ทีนี้มันจะมีนาคบาศนะอันนี้เป็นพญานาคเห็นไหม
ครับ
แล้วก็จะมีงูกินหาง อันนี้จะเป็นงูกินหาง
เดี๋ยวก่อนเป็นตระกูลนาคเหมือนกันแต่เป็นงู
เป็นงู
ครับ
ทำไมถึงมีงูกินหางก็มีนาคกินอมหางนะ
ครับ
นาคบาศก็คือนาคอมหางเหมือนกันนะ
ครับ แล้วก็มีงูกินหางเหมือนกัน
ใช่ ไอ้งูกินหางเนี่ยมันเป็นของสามัญชนทั้งหลายเขาใช้
มีการแบ่งกันแบ่งชนชั้นครับ
มันแบ่งชนชั้นวรรณะ นะแบ่งชนชั้นนะ <coughs> เรียกว่าไพร่จะประจำตัวเสมอนายไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ
อาจารย์งูกินหางนี่ทำจากอะไร
อันนี้ก็เขี้ยวช้างเหมือนกัน
เขี้ยวช้างเหมือนกัน
เขี้ยวช้างเหมือนกัน
ครับ
นะ อันนี้คือสามัญชนสามัญชนต้องใช้งูกินหาง
ครับ
นะแต่ถ้าชนชั้นสูง เจ้าพญามหากษัตริย์เนี่ยจะต้องใช้พญานาค ต้องเป็นนาคบาศแบบนี้
ครับ ครับ
นะ แล้ว ถ้าหากว่าเป็นของเจ้าฟ้ามหากษัตริย์จะต้องอันใหญ่และวิจิตรพิสดาร
พิเศษกว่าคนอื่น
พิเศษ
โอ้ยอาจารย์นี่เดี๋ยวเจ้าเมืองต้องเป็นเจ้าเมืองในระดับนี้
ต้องเป็นลักษณะเจ้าเมืองนะส่วนถ้าเป็นขุนนางหรือเป็น เชื้อพระวงศ์เนี่ย
ครับ
ก็ต้องอันเล็กลง
อันนี้เหรออันนี้เชื้อพระวงศ์
ต้องลักษณะนี้พวกเชื้อพระวงศ์หรือขุนนางมันเป็นอย่างนั้น
เป็นขุนนาง อันนี้เป็นเจ้าเมืองแน่นอน
ใช่
ครับ
อันนี้มันมีชนชั้นของมันทุกสิ่งทุกอย่างแหละ
อันนี้ได้ครอบครองสมบัติเจ้าเมือง ครับอาจารย์แต่อันเนี้ยที่เป็นชนชั้นนี่ก็ชั้นสูงเหมือนกันนะ
ชนชั้นสูง
ไม่ใช่คนธรรมดา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นายนางนู่นนะครับอำดงอำแดงนู่นไม่ใช่
อย่างน้อยต้องคหบดีไง
ครับ
เศรษฐีขึ้นไป
ครับ
บรรดาเศรษฐีแล้วก็ขุนนาง
อาจารย์อันนี้เขาใช้พกอย่างเดียว
ใช้พกพาติดตัวก็มีบางทีเขาก็เอาใส่พานไว้บ้านบูชาไว้บ้าน
ครับ ครับ
แต่โดยส่วนมากสมัยก่อนคนจะมีไถ่ใส่เงินใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถุงสตังค์ถุงใหญ่ๆนะเขาเรียกว่าไถ่
ครับ ครับ
เขาจะเอาใส่ไว้ในไถ่ใส่สตังค์ใส่เงินใส่งั้น
เสริมวาสนาบารมี
เป็นการเสริมวาสนาบารมีเสริมโชคเสริมลาภเสริมเงินเสริมทองอะไรทุกอย่างแหละ
อันนี้ความเชื่อเขามาทั้งร้อยหลักร้อยปีนะครับ
เป็นร้อยร้อยปีนะเพราะของพวกนี้เป็นร้อยปีทั้งนั้นไม่ใช่เพราะของเพิ่งทำขึ้น
ครับ ถ้าใครเห็นนะครับเก็บไว้ใช้เป็นเครื่องรางได้นะครับเพราะว่ามันโบราณแล้ว
ก็คือมันจะมีทำตั้งแต่เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าคนโบราณเนี่ยหนึ่งไม้มงคลตามความเชื่อของแต่ละยุคสมัยและแต่ละชนเผ่า
ครับ
สองก็คือบรรดางาช้างยุคนั้นนะ หรือกระดูกสัตว์บางอย่าง หรือไม่เช่นนั้น หล่อด้วยสำริด
ครับ
หล่อด้วยสำริดก็มีนะ มันทำด้วยวัตถุดิบหลายอย่าง
ครับ ที่เขาหล่อด้วยสำริดนะครับเพราะใช้ความร้อนไม่เยอะนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมอูติงอูติงเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอุติง
อูติง
ซึ่งผมก็ไม่รู้คำแปล
ครับ
มันเป็นลักษณะรูปช้างอุติงธรรมดาคือเป็นช้างอย่างนี้
อุช้างเนี่ย
เป็นแค่ช้างธรรมดา
เขาถือว่าเป็นเครื่องราง
อันนี้อุติงแล้วเขาจะเรียกว่าอุติงคือช้างมงคล
ครับ ครับ
ช้างมงคลนะช้างเป็นสัตว์มงคลชั้นสูง
ครับ
เป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดถือว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายไม่มี ที่เป็นสัตว์บกนะ ไม่มีสัตว์อะไรจะใหญ่เกินกว่าช้างแล้ว
ครับ
และโดยเฉพาะช้างเนี่ยรู้ภาษามนุษย์
ฟังภาษามนุษย์รู้เรื่อง
นะ ฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องแม้จะเป็นช้างป่าก็ตาม
ครับ
สามารถสื่อสารกันด้วยภาษาพูดได้เขาเข้าใจนะและโดยเฉพาะถ้าเป็นพุทธประวัติเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
ครับ
นะได้ทรงบำเพ็ญบารมี บำเพ็ญเป็นโพธิสัตว์เนี่ยเกิดเป็นสัตว์แต่ละชนิดชนิดมาเรื่อยๆมาเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ชาติสุดท้ายเกิดเป็นพญาช้างฉัตรทัน นะก่อนที่จะพระองค์จะเกิดมาเป็นมนุษย์นะเกิดเป็นพญาช้างฉัตรทัน ฉะนั้นเขาถึงว่าถือว่าช้างนี่เป็นมงคลสูงสุดนะ
ครับมี
อินเดียก็ถืออย่างนี้
อันนี้เป็นหลายรูปแบบเลย
หลายรูปแบบ
เป็นงานแกะมืออาจารย์
ใช่เป็นงานแกะด้วยมือเป็นไม้นะไม้แกะด้วยมือ
เป็นไม้นะครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันของสามัญชนช้างธรรมดา
อ๋อถ้าเป็นกลุ่มนี้
ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ของคหบดี
สูงขึ้นมาอีกหน่อย
สูงขึ้นมาหน่อยเป็นช้างที่อัญเชิญพระธาตุจะมีสถูปเจดีย์อยู่ข้างบน
ครับ
อันนี้ของคหบดีคือของคนมีตังคนรวย
ครับ
นะ จากนั้นมาก็จะเป็นของขุนนาง ของกษัตริย์
อันนี้
ถ้าระดับนี้ของกษัตริย์แล้ว
ของกษัตริย์แล้ว
พวกนี้ของกษัตริย์แล้วนะ
ของเจ้าเมือง
ของเจ้าเมืองในยุคนั้นสมัยนั้นนะ
ครับ
จะมีช้างมีควานช้างมีจาตุรงคบาทมีบริวาร
อาจารย์อย่างนี้ก็มีเฉพาะชิ้นเฉพาะเจ้าเมืองมีไม่เยอะ
เฉพาะเจ้าเมืองหรือว่าเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงเท่านั้น
ครับ
นะมีเสลี่ยงมีสรรพคับอะไรพร้อมอย่างนี้นะ อันนี้เป็นของชนชั้นสูงเลยระดับผู้ปกครองเท่านั้น
ครับ
มันจะแตกต่างกัน
ครับ
เพราะยุคโบราณเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นชนชั้นทั้งหมด
ครับ
จะมาตีเสมอกันไม่ได้
เครื่องรางจะใช้พวกเดียวกันก็ไม่ได้ประเภ
ไม่ได้
ทเดียวกันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ <coughs> คือการปกครองระบอบชนชั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้
ครับ อาจารย์ครับอาจารย์ได้มาอย่างไร
เราก็สั่งซื้อเอานี่แหละ
คือ ครับ
นะสั่งซื้อเอาจากคนที่เขาหาของพวกนี้โดยตรง เวลาเขาได้ปุ๊บเขาก็จะส่งรูปมาให้เรา
เขาต้องรู้ว่าจะเอาไปขายที่ไหนนะครับ
ใช่
ถ้าคือขายคนทั่วไปไม่รู้เรื่องเลย
เขาไม่เอาเราเขาไม่รู้จะไปทำอะไร
ครับ
เขาไม่รู้คุณค่าอะไร
ครับ
บางทีเขารู้แต่เขาก็ไม่รู้ไปทำอะไร แต่อย่างเรานี่เราเก็บเพื่อสะสมไง
อาจารย์อยู่ที่นี่เคยสร้างบ่วงนาคบาศไหม
ยังไม่เคยทำหรอก
ยังไม่เคยทำหนงคบาศนาคบาศ
ใช่ ก็คิดจะทำจะทำคิดไปคิดมายังไม่ทำดีกว่ายังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา
นี่นะครับทางช่องก็จะนำความรู้เรื่องเครื่องราง ชนชาติต่างๆต่อไปนี้ถ้าช่องไปทางภาคอีสานภาคเหนือหรือไปทาง ประเทศเพื่อนบ้านมีโอกาสก็จะเดินทำไปทำให้คนรู้ว่าเขานับถือเขาใช้อะไรกัน
เนี่ยผมพยายามสะสมเหตุเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ครับ
วัตถุโบราณของโบราณต่างๆเนี่ยมันมีแต่จะสูญไปสูญไปสูญไป
ครับ
มันไม่มีทางที่จะงอกเงยได้อีกแล้วนะ ฉะนั้นใครที่เก็บสะสมไว้ได้มากที่สุด ก็แสดงว่าบุคคลผู้นั้นนะเป็นผู้ที่สามารถสืบสานของโบราณและรักษาของโบราณเอาไว้ได้ นะมันถือเป็นสมบัติชาติหรือว่าถือว่าเป็นสมบัติของบรรพชน
ครับ
นะ ซึ่งบรรพชนเราเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนโน้นเมื่อหลายร้อยปีหรือเป็นพันปีมันบรรพชนเดียวกันทั้งนั้น
ครับ
มันไม่ได้มาแยกเป็นประเทศประเทศแบบนี้
ครับ
มันคือบรรพชนเดียวกัน อย่าไปแยกว่าไอ้นี่เป็นไทยนี่เป็นลาวนี่เป็นเขมรมันไม่ใช่ มันมาจากที่เดียวกัน แล้วมันเพิ่งจะมาแตกสาขาไปเมื่อไม่เท่าไหร่นี่เอง
ครับ อาจารย์มีพวกของมอญมีไหม
ก็มอญพม่าอันเดียวกันนี่แหละ
มอญกับพม่าอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
กลุ่มเดียวกันเขาก็ถือของแบบเดียวกันเป็นงั้น
ครับ ครับ นี่นะครับอันนี้เครื่องรางที่เราไม่รู้จัก
แต่ของเราเนี่ยถ้าของมอญเนี่ยเราจะมีอยู่ประจำอยู่ก็มีนะ
ก็ได้รู้จัก
ที่จะใช้อยู่ประจำ
ครับ
ขนมจีน
<laughs>
ขนมจีนเนี่ย
ครับผม
เราจะสืบสานของมอญไว้ตลอด
ครับ นี่นะครับก็ ถ้าใครดูไลฟ์สดทางของอาจารย์อยู่นะครับ ทัน ไปร่วมบุญเททองหล่อพระกัน
นุ่มมนเททองหล่อพระประธานที่วัดเทพทรงธรรมตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะ
พระพุทธรูปหน้าตัก
70 นิ้ว
70นิ้ว ใหญ่นะครับ
ถือว่าทำบุญปีใหม่นะ
ครับ
บุญสร้างพระเราก็เชื่อกันว่าเป็นบุญใหญ่ ถือว่าเป็นบุญใหญ่ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปนะ
ครับ
พระประธานอุโบสถวัดเทพทรงธรรมนะเป็นพุทธบูชานะการสร้างพุทธรูปนะเป็นการบูชาตรงต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นการสืบสานอายุพุทธศาสนาอีกทางหนึ่งด้วยเป็น
ก็พระพุทธรูปตรงนี้จะอยู่ต่อไปอย่างน้อยสัก300-400 ปี
ก็นั่นแหละไม่ต่ำกว่า 300-400-500 ปีเนี่ยนะก็คิดดูพระยุคสุโขทัยทุกวันนี้ก็ยังอยู่เลย
มากกว่านั้น ครับ ครับ
นะ อย่างพระ
ตอนนั้นเขายังครับ
พุทธชินราชเนี่ยสร้างแต่ปีพ.ศ. 2900คิดดูกี่ปีแล้วล่ะ
ครับ ยังอยู่
600 กว่าปีจะ700 ปีอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> ยังอยู่เลยเป็น
ครับ นี่นะครับเจอกันงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่วัดเทพทรงธรรม
เทพทรงธรรม
ตำบลทรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับถ้าใครไปเขาดาวที่นั่นหรือทำบุญฝังปิดทองฝังลูกนิมิตที่นั่น
ใช่ก็พอดี
มีวัดใกล้ๆนะครับ
มันมีวัดใกล้ๆจำไม่ได้ว่าวัดอะไรมีปิดทองฝังลูกนิมิตนะ
ครับ ครับ
ถ้าไปปิดทองฝังลูกนิมิตเสร็จก็มาร่วมทำบุญหล่อพระด้วยกันจะได้เป็นบุญสองชั้น นะ
ครับผม ขอบคุณมากครับอาจารย์คมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาไว้เช้าค่อยว่ากัน ดึกมากไม่ได้หรอกมึน